เพราะว่าเขาเล็งจะเอาอยู่แล้ว
อีกเองบูม ขอโทษ เหนื่อย
สับแชทเกรียนๆดีไหม
นะ
สับแชทเกรียนๆดีไหม
อย่าเลยอย่าว่ะโทษโทษ ไม่น่าเสียเลยเฮียชนะแล้ว
ใจง่ายไปอ่ะใจง่ายไปอ่ะนำตั้งลูกหนึ่ง
เออผิดกูเองอะแหละ โทษโทษกัดเลย
ผมนึกว่าพี่โยนให้ผมนะ เพราะว่าถ้าแต้มมันเท่าอ่ะเราจะก็ได้เล่นอีกใช่ไหมล่ะ
อืม
อืมไม่ใช่เป็น
โลกเอง ยอมรับเลยกูโลกเองขอโทษ ได้อยู่นะเมื่อกี้นะ การเงินโอเคอยู่นะ
วันนี้ลื่นลื่น หนามยังลื่น
ลื่นจริง ถึงมันไม่ลื่นอ่ะจังหวะนั้นกูก็ไม่ควรจะสปรินหนีไอ้แปลงอยู่ดีส่งง่ายกว่า กูผิดตั้งแต่เลือกจังหวะเล่นแล้ว กูผิดตั้งแต่เลือกจังหวะเล่นแล้ว
เอานึกว่าจะเดินมาหน้ากล้อง
ไม่
เจ้าขอโทษ
อะไร
กูผิดเอง
เอาไป
กูผิดตั้งแต่กูเลือกจังหวะเล่นแล้ว ต่อให้รองเท้าไม่ลื่นกูก็ไม่ควรจะดึงตัวประกบแล้วได้ กูควรจะจ่ายไปเรื่อยๆก่อน
แล้วคือพอมึงเสียแต้มเว้ยแต้มเท่ามึงก็หล่นแล้วมึงก็ปาให้กูไอ้เหี้ยบังคับขี้ให้กูอ่ะ รู้แล้วจริงๆมึงเลี้ยงขึ้นมาก็ได้
ผมวิ่งผม
เออตัวเลือกเยอะแยะ
กูลงเลย ผิดตัวเองลูกนี้
พอปามาให้กูเหลืออะไรให้กูเล่นไหนเหี้ยมันก็ไม่มีอะไรให้กูเล่นแล้วอ่ะ
แต่ดีขึ้นเยอะ
ครับ
แต่แพ้เพราะกู
ไม่อะไรทำไม
มันลื่น โคตรลื่นเลย
คุณธนิตอะคุณเผาๆมือหน่อยคุณแรงเยอะเหลือเกินไอ้เหี้ยปาให้กูแต่ลูกไอ้สัตว์ทางคือใช่มากเลยนะที่การเห็นกูอย่างสวยมึงส่งมาสวยแน่นอน
แต่ลูกให้กัสส่งลูกนั้นน่ะกูชอบนะมันสวยแล้ว
เชี่ย คือลายนั้นน่ะกูต้องจับแล้ว lay up เลยไอ้การส่งมาเหมือนกูจะไปยิงอ่ะ
เออสะสวยแล้ว ลูกนั้นน่ะสวยมากเลยลูกส่งอ่ะ
กูแบบไอ้เหี้ยเอ้ยกูวิ่งมา lay up แล้วจานไอ้เหี้ยอะไรวะ
สวยแล้วไอเดียดีแล้ว
เกมแรกบู๊ปูด
บุดบุดอะไรยังไม่สองลูก
กระจิกกระใจไม่ค่อยมีเลย เฮ้ยกระจิกกระใจไม่ค่อยมียิ้มแล้วยิ้ม
เพื่อน เพื่อนผมตามหารักแท้อยู่
ยิงมายิงวิ่งมาช่วยกัดยิงยิ้มยิ้มยิ้มทั้งเกม โอ้แต่ดีนะไอ้ลูกนั้นไอ้บูมวิ่งมาสอด
ผมก็ไม่คิดว่าพี่จะโยนมาให้ตรงนี้
พี่ไก่โยนแล้ววิ่งตัดเข้าไปแล้วชิ่งกับมึงไอ้บูมวิ่งมาพอดี โชคดี
คือผมเรียกตั้งแต่ผมอยู่นั่นแล้วผมก็มาตรงนี้
ตอนนั้นกูไม่เห็นเอาจริงนะ กูไม่ได้มอง
ไม่เห็นตัวเอง
ตากูดับตั้งแต่ตรงเนี้ยกูไม่เห็นมึงตอนอยู่ตรงนี้ละ ว่ามึงอยู่ตรงนี้ ก็เลย
เฮ้ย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 
ทำไงต่อดีก็เดี๋ยวชิ่งกับมึงแล้วกันก็เลยปาไปให้มึง ไอ้บอลไอ้สัตว์ไม่ลง ไปแล้วครับคิง ว้า วันนี้ไอ้เกมก็บุ๋ยในเกม
ผมเยอะ
ไอ้เกมมันต้องอย่างงี้ป่ะ
คือถ้ามันมีช่องอ่ะมันก็ได้พี่แต่ทีนี้มันไปตรงมันไม่มีช่องอ่ะ มีแต่ตาพี่แปลงอยู่ไง
แปลงมันก็แข่งจะตายห่า
อืม
นักเทควันโดเก่าไม่แข่งได้ไง มึงยังยิงปืนอยู่เหรอ
ยิง
ชุดแม่งเท่ว่ะกูเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ล่าสุดก็นั่นแหละแข่ง เอ้ยคัดภาคไปแข่งกีฬาแห่งชาติต่อมีนา
มันเขาเรียกว่าชนิดอะไรวะที่ไทยอะที่เล่นอะ
ปืนยาวอัดลมนี่
อ่ะแล้วมันต่างกันกับปืนธรรมดา
หมายถึงยังไงครับมันคนละประเภทกันพี่คนละประเภทกัน
ที่มันชักแล้วยิงอะ
Keep cool man จับ
ไม่เห็นเราเหรอเหี้ยขำตลอดแต่เกม เหมือนคนไม่แดกกัญชามา เดี๋ยวฮาเดี๋ยวฮา ใส่เลยคิงเรียบร้อยว่ะ
เยี่ยแล้ว
คิงให้น้องยิงละคิงไม่ยิงเองละ มึงกับกูไม่มาเลยวะวันนี้3 แต้ม
ไม่ได้คุยดีเลย
เออ
ไม่มาเลย
ถ้ามาสักคนก็ยังดีนะ
โลก โลกกันหน่อยมันโลกไปหน่อย
กูนี่อย่างโลกเลยคิดดูกูไม่เห็นมึงอ่ะเพิ่งมาเห็นตรงเนี้ย โลกสัสๆอ่ะ กูขอโทษจ้า
ไม่เป็นไรเพื่อน
ใจร่มพี่ใจร่มใจร่ม
โอ้กูผิดเองกูอย่างโลกเลย
ไม่เป็นไรเพื่อนกูรักมึง
กูอย่างโลกเลยสัตว์กูขอโทษ
นี่ตอนจ่ายพี่ไม่ต้องมองข้างก็ได้พี่เขาปิดข้างไหมพี่โล่งอ่ะพี่เข้าไปปั๊มแล้วก็บอกให้พี่หมูก็ได้อ่ะ
กูเข้าใจหัวใจมึงเต้นประมาณ170
ขอโทษกูโลกเองเพื่อน
ไม่เป็นไร
จี้
ตากูมืด
กูชอบไม่กูชอบตอนป้องกัน
ตากูมืดบอดตั้งแต่ไม่เห็นไอ้กัสตรงนี้แล้วไอ้เหี้ย เพิ่งไปเห็นอยู่ตรงนี้ ดีนะไอ้บูมมา บูมหล่อเลยเหี้ยยิ้มอย่างเดียวเลย เอาละเอาละเริ่มละเริ่มเหวี่ยงละเริ่มอัดในละใช่ไหมใช่ไหมเกมมันเริ่ม น่าเริ่มมีการชนกัน
เชโดเชโดเชโด
โอ้โห แข็งแกร่งว่ะ
Good offense
แหม นักบาสฟิตเนส ไปแก้วยิง3 แต้มไม่ลง ลงปะวะ
ลงพี่ลง
มันดูอย่างนี้แม่งเหมือนไม่ลงเลย
คุณคิงเก็บไปแล้ว
แล้วมันต้องไปอยู่ลาวกี่ปี
เดือนหนึ่งพี่ แม็กซิมัม
เดือนหนึ่ง
เดือนกว่าแหละรวมกักตัวด้วย
ไปอยู่โน่นต้องกักตัวด้วย
เขาก็ลอกเราหมดบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยเหมือนเด้
เออ ไปเซ่ก็ได้ทั้งประเทศ
ชนละเริ่มชนกันละชนกับเกมละ โอ้โห รอดูลูกนี้อยู่คิง รอดูลูกนี้อยู่